คาถาเรียกเงินหลวงพ่อคูณ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ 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 พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ